และนี่คือขบวนพาเหรดตัวนักแสดงค่ะ มัธยมส้มแข้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนพาเหรดและทีมนักแสดงของเราด้วยนะคะ
เย้ โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ เลยนะคะ โอ้โห ต้องขอบคุณนะคะ ทั้งขบวนพาเหรดนะคะ น้องๆ จากทางมัธยมตระการพืชผลด้วยนะคะ
ขอบคุณมากๆ เลย และนี่คือโชว์สุดพิเศษนะคะ กับขบวนพาเหรดเปิดตัวนักแสดง มัธยมส้มแข้ว
พาพี่น้องมาเที่ยวอ้อมฮักปันเฟสปี 2 ครับผม เพิ่นเปิดตัวนักแสดงหนังเพิ่นมัธยมส้มแข้วครับ เดี๋ยวจักหน่อยหนังก็สิฉายล่ะครับ หนังกลางแปลง มาเบิ่งหนังกลางแปลงนำกันครับผม พี่น้องเฮา โอ้ มันมืดครับผม มืด บ่ค่อยเห็น
อันแมงวันใหญ่
ว้า
โอ้โห
ว สุดยอดเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงแล้วก็ทีมน้องๆจากโรงเรียนมัธยมตระการพืชผลด้วยนะคะ
เย้
แล้วก็สาวสวยนะคะแดนเซอร์เมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะ
น่ารักเต้นได้แบบน่ารักมากเลย
น่ารักมาก โอ้ย
แล้วก็ตอนนี้ขออนุญาตแงนเบิงดังเทิงว้ายน่ารักมาก
นี่เรา น้องปุ๋ยพี่ว่าเราเลื่อนขั้นดีกว่า
อ้าวโอเคขออนุญาตเลื่อนขั้น
โอเค โอเค
<laughs> อ้าวมีการโยมนิดนึงนะ <laughs>
นะคะ ค่ะนิดนึงนิดนึงนิดนึงขออนุญาตนะคะ สวัสดีแล้วก็ทักทายนะคะ ทุกๆคนเลยนะคะ รวมถึงสวัสดีแล้วก็ทักทายแขกผู้มีเกียรติด้วยนะคะ วันนี้ต้อนรับเข้าสู่นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
การเปิดตัวด้วยนะคะกับเรื่องราวภาพยนตร์ในเรื่องของมัธยมส้มแก้ว
เย่เย่เย่ไหนมีใครได้ดูได้ชมไปบ้างแล้วคะผ่านทาง YouTube ดูหรือยังเอ่ยขอเสียงหน่อยแล้ว อ้าวได้ดูได้ชมกันไปแล้วนะคะ
นี่นะคะ
อย่าลืมคอมเมนต์ด้วย กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ใช่เลย
น่ารักที่สุดเลยนะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
ค่ะ
เข้าสู่การจัดงานอ้อมฮักฟันเฟส2นะคะนี่เลยอำเภอเขมราฐของเรา โดยคุณหมอฤทธิ์เนาะนะคะ
ใช่เลยนะคะ
จัดเต็มจัดหนักมากค่ะในงานนี้
ทีนี้อยากจะบอกว่านะคะ ตอนนี้เปิดตัวนักแสดงด้วยขบวนพาเหรดนะคะ แบบสนุกสนาน
ใช่ค่ะ
joy ๆและงานแบบนี้แล้ว จริงๆเนี่ยเดี๋ยวได้ดูหนังแน่นอน แต่ว่าตอนแรกเราประกาศไปว่าจะให้ดูตอน2 ทุ่มอาจจะได้ดูเร็วกว่านั้น
อ่า
แต่ว่า
ว้าย
เดี๋ยวเรามาคุยกับนักแสดงก่อนดีกว่า ดีไหม
ดีค่ะ
นะคะมีใครอยากฟังเสียงนักแสดงหรือว่าเป็น FC ของใครขอชื่อหน่อยได้ไหม
ขอชื่อหน่อยได้ไหมคะ อยากฟังเสียงผู้ใดเป็นผู้แรกเนาะจ้า
นี่ บ่ ได้ยินเสียงคน
อ่ะยังเกาะ อ่ะนาวิน
สวัสดีค่ะอานาวิน เชิญตรงนี้เลย
ก้าวขาขึ้นมาหนึ่งก้าวว้า
นี่เลยขอมาจัดให้นะคะ เดี๋ยวเราสัมทุกคนนั่นแหละนะคะ ขอมาจัดให้
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตมาอยู่ตรงนี้จ้ะนะคะ ไหนๆเขา request กันมาแล้ว เราให้เธอเป็นคนทักทายในฐานะแบบตัวแทนเพื่อนๆเลยก็ได้ ทักทายแฟนๆนะคะ เอาแบบทักทายแบบถูกใจแม่ยกเลยอย่างนี้ดีกว่า ได้ไหมจัดให้หน่อยเพราะดูทรงแล้วปกติเป็นคนไม่ค่อยพูด <laughs> ใช่ไหมคะ ปกติมันทรงพูดไม่เก่งใช่ไหมอ่ะโอเค ทักทายคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับกับเว้าอีสานนะครับเนาะ <laughs> ครับสวัสดีทุกคนครับผมอาร์มครับอนาวินครับเป็น
อืม
หนึ่งในนักแสดงของมัธยมสมเจ้าครับผมก็ฝากเนื้อฝากตัวทุกคนด้วยนะครับถ้า
บ่ฝากใจแล้วเนี่ยบอ
ฝากใจนำครับผม ครับผม ก็ฝากติชมนะครับผมสมมติว่าเขาไปเบิ้งใน YouTube นะครับก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
เย้เสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวส่งไมค์ให้เพื่อนหน่อยฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวค่อยแนะนำมาทีละคนดีกว่าแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่ง
ได้ค่ะ
โอเค ให้แนะนำตัวหน่อย
เอาเป็นนักแสดงก่อนนะคะ ศิลปินก่อนแล้วนักแสดงก่อนก้าวขาขึ้นมาเลยค่ะ หนุ่มหล่อของเราแนะนำตัวเลย
สวัสดีครับ ชื่อลีโอนะครับ รับบทเป็นอาร์ตนะครับผมในเรื่องมัธยมส้มแค้วนะครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
นี่นะคะเดี๋ยวคนต่อไปให้แนะนำตัวก่อนใครรับบทเป็นอะไร เดี๋ยวเราจะถาม
ได้ค่ะ
ต่อไปเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ กิฟนางสาวราพรแก้วบุญเรืองค่ะ หนูรู้สึก เป็นเกียรติมากค่ะที่ติดแคสหนังแล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการแสดงภาพยนตร์ค่ะ ยังไงฝากทุกคนรอติดตามชม มีในช่อง YouTube แล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่น่าจะฉายแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
รับบทเป็นอะไร รับบทเป็นอะไร
แล้วอะไรลูก
รับบทเป็นฝ้ายค่ะ ดาวโรงเรียนค่ะ
โอ้
เอ๊
ยเอาละ
นะคะโอเคคนถัดไปคนถัดไป
สดจึงมาเชิญค่ะ
อุ้ยหนูพูดอีสานไม่ได้ <laughs> สวัสดีค่ะ หนูชื่อเจนีนนะคะ หนูรับบทเป็นอิงค่ะ เป็นนางเอกอืม หนูบินมาจากกรุงเทพเลย แล้วก็มาอยู่ที่นี่นานมากแต่ยังพูดอีสานไม่ได้นะคะ ถ้าใครอยากจะสอนอีสานหนูก็เดินเข้ามาสอนได้เลยนะคะ
เฮ้ น่ารักภาษาอีสานว่าไงทางนี้คุณแบงค์ถาม
แสดงว่าเขาสอนกันมาบ้างแล้ว
อ่ะลองเบาเบิงลองพูดสินาฮัก
พูดว่าเป็น
นะนะ
นาฮัก
นะฮะ
นาฮัก
นะฮะ
อ่ะขอเสียงกรี๊ดให้นางเอกหน่อยค่ะ แห้งว่าวแห้งนาฮัก
เมื่อกี้คุณอนาวีเราลืมถามคุณรับบทเป็นอะไรเมื่อกี้ให้เขาก่อนนิดนึง
<laughs>
<laughs> อันนี้มุกอันนี้มุกอันนี้มุก
อันนี้มุกนะ
คุณรับบทเป็นอะไรในเรื่อง
รับบทเป็นด่างครับ เป็นด่างครับผม
ด่านโอเค ต่อไปค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ใบหม่อนนะคะ รับบทเป็นจันค่ะ คือหนังเรื่องนี้เป็นหนังแรกของหนูเลย แล้วก็เป็นประสบการณ์ของหนูด้วยค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ฝากคอ ฝากไลค์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เย
ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแช้ร์
น่ารักมากค่ะก็ต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟ้าพันธิลาขันติชูนะคะ ก็ ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็วันแรกที่มาแคสก็ไม่คิดว่าจะได้เหมือนกันนะคะ ในเรื่องก็จะเป็นแม่นางเอกนะคะ คือตัวจริงจะสวยมาก
อ่า
ตัวแม่อ๋อตัวแม่ตัวมัม
กำลังจะว่าอยู่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ คือต้องบอกว่าเห็นในภาพยนตร์อาจจะแบบว่าจำกันไม่ได้นะคะ ถ้ายังไงฝากเป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเค
เสียงปรบมือค่ะ
หมดยังคะนักแสดง เดี๋ยวที่เหลือเป็นศิลปินใช่ไหม
นักแสดงของเรา
อ่า โอเค ต่อไปศิลปิน
มีอีกมีอีกค่ะ
อ๋อนักแสดงโอเค เออเดี๋ยวขอโทษค่ะ พอดีว่านี่คือนักแสดงแต่ว่าใส่เสื้อแบบทีมสตาฟ
อ่า
นิดนึงเพราะว่าอันนี้คือ
ก็เลยงงอยู่ตอนแรก
ที่ กันเลยเล่ากันเลยมูกันเลยลืมเลยว่าสัตว์เหตุการณ์อยู่แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
เออ แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเล่นชื่อแซนนะครับ
อ่า
เจ้าฮับบทเป็นหยัง เจ้าฮับบทเป็นอีหยัง
ในเรื่อง
ว้าว ว้าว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 
เว้าเล่าวได้ค่ะเว้าอีสานได้ค่ะ
รับบทเป็นเอกครับ ชื่อเอกครับในเรื่องนะครับเป็นหมู่พระเอกนะครับ
เออ เออเอกที่เป็นหมูพระเอก
พระเอก
เอกเป็นผู้พระเอกอ่า
เป็นหมู่พระเอกที่ชื่อดานนะครับ
อ่า
อ่าไปมาผู้สาวผู้เดียวกันอยู่บ่นี่
ก็ครับเดี๋ยวมัน
บัว ฮะเดี๋ยวคนจิตี
ไม่
เดี๋ยวมันสีบัว
ได้เลย
อ่
เดี๋ยวมันสีบัว
เออ
า
เขาลง
เอ๊ะมีการ
เอ
spoil หนึ่ง
เออโอเคเอางี้เดี๋ยวขออนุญาตจัดได้ไหมนะศิลปินนี่อยู่ฝั่งเดียวกันได้ไหมนักแสดงอยู่ฝั่งเดียวกันได้ไหมได้ปะโอเค
อ่ะ
นะคะมาศิลปินมาอยู่ฝั่งเดียวกัน
นักร้องศิลปินนะคะเชิญ
ใช่เราจะได้จัดหมวดหมู่เพราะว่า
อยู่ฝั่งพี่มีนนะคะ
นอกจากเรื่องของภาพยนตร์แล้วเพลงประกอบภาพยนตร์ก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกัน
ใช่แล้ว
ดังนั้นคุณเอกที่เป็นเพื่อนพระเอกในเรื่องนะคะส่งไมค์ให้กับศิลปินนิดนึงนะคะแนะนำตัวเลยค่ะแล้วก็ผลงานเพลงที่เราร้องประกอบในเรื่องนี้มีอะไรกันบ้าง
เชิญค่ะ
ครับผมก็สวัสดีครับแบงค์ธนาครับสวัสดีครับพี่น้องครับ แบงค์ธนาครับสวัสดีครับพี่น้องจ๋า เออข้าว ครับผมก็ เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์นะครับของปีนี้สำหรับอ้อมฮักสตูดิโอแล้วก็อ้อมฮักมิวสิก
อืม ค่ะ
ฝั่งของอ้อมฮักมิวสิกเราก็ นี่ก็ หน้าค่าตาศิลปินของปีนี้แล้วก็มีน้องเพิ่มมาใหม่อีกคนนึง
น้องใหม่
ใช่ครับเดี๋ยวให้รายงานตัวกับทุกคนแล้วกันครับในส่วนเพลงปีนี้ซื้อเพลงว่าได้ฮักบ่ได้ห่วม
อืม
แมนครับผมเดี๋ยวทุกคนจะได้ดูในภาพยนตร์เพราะว่า เดี๋ยว
อ่ะ
ดูพี่ๆเขาแสดง
spoil เนื้อหาเพลงแน่ไหนบอกได้ฮักบ่ได้ห่วมนี่คือแนวใดเนาะ
อ๋อ
เป็นอย่างคือบ่ได้ห่วม
เออเป็นหยังคือบ่ได้ห่วมเพราะว่าเดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์นักแสดงตอนนี้แหละแต่ว่าต้องขอ
เป็นหยังคือบ่ได้ห่วมบ่ครับ
spoil จากเพลงก่อน
ได
มันก็ต้องไล่จากเนี่ยเป็นหยังคือกันเป็นหยังคือแกงเป็นหยังสั่งบอลเราเห็นใจเป็นหยังคือเห็นในซองเฮานั้นมาพอกันแต่ตอนนี้ปฏิแยกเขาจากกัน
้ ยืมนิ้วพี่มีนด้วยหน่อย
เป็นเอียงคือเป็นตะสังคักแท้ดิ
อ่า
อ่านไล่เนื้ออารมณ์ให้เขาฟังว่าเพลงมันเป็นยังไง
เกือบเป็นว่าประนมมือนบขึ้นหัวเนี่ย
ใช่
เกือบละ
ครับผมท่อนฮุกก็สิเป็นสร้างบรีนวดตวนใจกันเลยแมนบอเฮ็ดให้เฮาซองมาพอ
อ่า
อ
อันนี้คือ
หย่างประมาณนี้แหละครับ
ใครเปิดซีรีส์คะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงผมอันนี้
อ๋อไม่ใช่เหรอ
มาเสียงสิริเลยหนึ่ง
โอเคอ่ะประมาณนี้นะคะ
ครับผม ใช่ครับ
ประมาณนี้
ก็ประมาณนี้แหละได้รับ
ประมาณนี้ครับเดี๋ยวรอชมในภาพยนตร์ปีนี้ครับผม
เดี๋ยวรอชม ต่อไปต่อไป
บ่ได้ห่วมก็คือบ่ได้รวมประมาณ
โอเคครับ
อ่า
นี้นะคะ
จ้ะ
เชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชมพูนุชค่ะ
เย้เย้สุดๆหน่อยค่ะ
ค่ะ
นะเดี๋ยว
ค่ะหนูก็มีเพลงใหม่นะคะ เพลงคนนี้แม่นบอก็ฝากพี่น้องเขาไปรับชมรับฟังเลยด้วยค่ะ ถึงจะบ่ได้อยู่ อยู่ อยู่
<laughs>
แม่น
โอเค อ่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไป
ค่ะ ดาด้าธัญรัตน์ค่ะ
แล้วค่ะ บอกให้สัมภาษณ์ร้องเพลงเป็นอย่างคะนี่
แล้วเสียงเนาะ
เสียงเขาก็จะร้องเพลงตลอดเวลาไหม
ก็คือร้องเพลงตลอดเวลา
อ่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญต่อ ต่อ
ต่อเลยค่ะ
จ้ะ
โอ้ย ก็อยากสิบอกว่า ในหนังมัธยมส้มแข้วเนี่ยค่ะ มีดาในซีนหนึ่ง ใช่
นักแสดงสมทบรับเชิญบอก
ในซีนอะไรเอ่ย
เป็นตัวซีเคสได้เรื่องเลยตี้ค่ะ
แม่นค่ะ
ประมาณนาที
อ๋อ ต้องรอติดตาม
ประมาณ บอกบ่ได้ ใบ้ได้ไหมว่าประมาณนาทีที่เท่าไหร่
ประมาณนาทีที่เท่าไหร่
พี่ไม่ต้องถามว่าหนูมาประมาณนาทีเท่าไหร่ หนูอยู่ทั้งเรื่องน่าจะ 2 วินี่แหละค่ะ
และแล่นไก่บ่จ๊ะ
เป็นเมียสร้างเอกค่ะ เรื่องนี้มา เรื่องนี้มาไม่ได้โสดนะจ๊ะ มีผัวค่ะ
อันนี้ในหนังใช่ไหมคะ ในหนังใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพลงเราเปิดสาขาสิยานอย่างว่าเรื่องนี้เรามีสามีมาจาก
แม่นค่ะ เพื่อเป็นการยืนยันว่าบ่ได้โสดค่ะ แล้วก็นะคะวันนี้นะคะพวกเรานะคะทั้งสามศิลปินได้มีการลงเพลง คาดว่าทุกคนน่าจะได้ฟังแล้วนะคะ ส่วนผลงานเพลงของดาก็จะเป็นผลงานเพลงส่ำไหวค่ะ ใช่ค่ะ ฝากทุกคนด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube อ้อมฮักมิวสิกค่ะ
ค่ะ
เข้าไปติดตามกันค่ะ
มาวันนี้น้องใหม่ท่านสุดท้ายก่อนเขาจะไปสัมผัสเรื่องเล่ามัธยมส้มแข้ว
ได้เลยค่ะ เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
ครับผม
ขอเสียงปรบมือหน่อย น้องใหม่ น้องใหม่
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเขมราฐครับผม ทศพลากร สวัสดีครับผม ศิลปินน้องใหม่ค่ายอ้อมฮักมิวสิกครับผม เร็วๆนี้มีผลงานแน่นอนนะครับ ฝากพี่น้องรอติดตามด้วยครับผม ครับ
โอเคนะ เร็วๆนี้ เร็วๆนี้คือพรุ่งนี้ไหม หรือเมื่อไหร่ กี่โมง หรือยังไง
น่าจะอีกเร็วๆนี้ ไม่บอกว่าตอนไหนนะฮะ
โอเค มีแต่คำว่าเร็วๆนี้แหละเด้อ แต่ว่าจะไหนเพื่ออะไรรู้ไหมคะ ถ้าอยากรู้ว่าเร็วแค่ไหน กด Subscribe ช่อง
ครับผม